3 ลักษณะของต้นไม้ที่ไม่ควรจะนำมาปลูกในบ้านนะครับ ถ้าหากว่าบ้านของเรานะครับ มีเด็กและก็คนแก่นะครับ ต้นไม้ลักษณะที่1นะครับ หากว่าบ้านเรานะครับมีเด็กอยู่นะครับ เราไม่ควรจะนำต้นไม้ครับที่มีหนามมาปลูกนะครับ ลักษณะของต้นไม้ที่มีหนามเนี่ยมันอันตรายเวลาเด็กวิ่งเล่นในบ้านบางทีเขาล้มไปไปโดนใส่หนามเนี่ยอย่างเช่นปาล์ม12 ปันนาเนี่ยครับเขาจะมีหนามนะครับเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไม้ ยืนต้นที่ให้ร่มเงาหน่อยก็ถ้าเป็นปาล์มนะก็จะเป็นพวกอินทผลัมพวกเนี้ยเขาจะมีหนามนะครับ แล้วก็อย่างไม้พุ่มนี่ก็จะเป็นพวกเฟื่องฟ้าเนี่ยบางทีเล่นวิ่งไปวิ่งมาเป็นล้มใส่เป็นหนามนะครับเนาะแล้วก็ถ้าหากเป็นไม้กระถางเล็กๆเนี่ยที่จะอันตรายหน่อยบางทีแบบคนแก่หรือเด็กที่เอามือล้วงลงไป มันจะมีแบบ ต้นสับปะรดสีบางสายพันธุ์นะครับที่ขอบใบเขาจะมีหนามนะครับซึ่งเนี่ยอันตรายบางทีเด็กเล่นของเล่นอยู่ของเล่นหล่นลงไปแล้วเอามือล้วงเข้าไปนะครับหยิบออกมานี่แบบบาดมือเลยนะครับเป็นแผลนะครับก็อันตรายนะครับก็ลักษณะที่1ก็คือลักษณะของต้นไม้ที่นะครับมีหนามนะครับแหลมคมนะครับเนาะ ต่อมาก็จะเป็นลักษณะของต้นไม้ที่มียางนะครับ ลักษณะของต้นไม้ที่มียางเนี่ย เพราะว่าเด็กบางทีเขาวิ่งเล่นเขาไม่รู้นะครับเขาไปเด็ดกิ่งไม้เด็ดใบไม้มาเล่นบางทีเขาเอามาแปดเอามาทาผิวหรือเอามาเล่นแบบป้ายหน้ากันบ้างบางทีมันอันตรายนะครับ มันเป็นยางเป็นพิษนะครับแล้ว อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างถ้าเป็นไม้พุ่มขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นพวกลำเพยนะครับหรือสาเกอะไรพวกนี้ก็เป็นไม้ยืนต้นที่มียางนะครับ อย่าเพิ่งนำมาปลูกนะครับ ถ้าหากบ้านเรามีลูกเล็กเด็กแดงวิ่งเล่นอยู่นะครับเนาะต่อมาลักษณะสุดท้ายนะครับอันนี้แล้วแต่คนนะครับก็คืออันเนี้ยจะเกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับ ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็คือลักษณะของต้นไม้ที่ออกดอกแล้วมีดอกกลิ่นฉุนนะครับอย่างที่เป็นข่าวกันอย่างเช่นต้นสัตบันหรือต้นตีนเป็ดที่ดอกเขาจะส่งกลิ่นแบบหอมฉุนหรือกลิ่นฉุนอ่ะบางคนอาจจะหอมนะครับ บางคนอาจจะกลิ่นฉุนนะครับ ซึ่งนะครับ บางคนอาจจะแพ้อย่างผมเนี่ยต้นราตรียกตัวอย่างนะครับ ต้นราตรีตอนเย็นเขาจะเริ่มออกส่งกลิ่นออกมานะครับ ซึ่งบางคนอาจจะหอมนะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยเวลาได้กลิ่นดอกราตรีแล้วเนี่ยผมจะแน่นหน้าอกเลยนะครับ มันจะเขาเรียกว่าแน่นอกนะครับว่าหายใจไม่ค่อยออกคือแพ้กลิ่นดอกนะครับ ก็คือดอกที่มีกลิ่นฉุนนะครับกลิ่นฉุน ดอกกลิ่นฉุนนะครับ ไม่ควรจะนำมาปลูกในบ้านหากว่าบ้านเรามีผู้สูงอายุ หรือบางคนที่แพ้กลิ่นเกสรของดอกไม้ที่มีกลิ่นฉุนนะครับ ก็ลักษณะ 3 ลักษณะของต้นไม้ที่ผมพูดมานะครับ อย่านำมาปลูกในบ้านเรานะครับ หากว่าบ้านเรามีเด็กและคนแก่นะครับผม สวัสดีครับ ก็ หากใครนะครับสนใจครับตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะมีอีบุ๊กของเรื่องของพันไม้แล้วก็หนังสือของผมนะครับ เล่มแรกก็จะออกมาแล้วนะครับ หากใครจะสั่งจองล่วงหน้าก็ได้นะครับ เป็นหนังสือเกี่ยวกับ ต้นไม้สำหรับคนที่จะนำไปจัดสวน หรืออยากจะสะสมพันไม้นะครับ จะได้รู้จักว่าเวลาจะไปซื้อต้นไม้ จะซื้อไม้ผลัดใบไม่ผลัดใบรากใหญ่ไม่รากใหญ่ ออกดอกกลิ่นหอมหรือออกดอกสวยซื้อต้นไหนดีนะครับ ซึ่งหนังสือของผมนะครับจะเน้นในทางของการข้อมูลที่ให้นำไปใช้ได้นะครับ จะไม่ค่อยเน้นไปทางวิชาการนะครับ จะเน้นจากประสบการณ์คือเป็นต้นหนังสือต้นไม้ที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านอ่านแล้วสามารถนำไปใช้ได้นะครับผม สวัสดีครับ